ตรงนี้อาจจะเลือกโจเซกิ นี้อาจจะไม่ค่อยดีต่อธรรมดาดีกว่าถ้าเขาเดินเบียด แล้วถ้าอยากเดินก็กลับมาเดิน หรือทิ้งมือเข้ามุม อย่างนี้จะดีกว่านะครับ
เข้าใจครับ
นี้กระดานจริงเดินที่นี่ออกมา เสียมือพอเดินที่นี่แล้ว ต้องไฟนิดนึง
คุณครูครับผมไปนอนแล้วนะครับ
ครับเจ้าคุณครับเดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ครับเจ้าคุณ ไว้มาดูได้พรุ่งนี้ครับ
ครับ
เปิดดูเมื่อไหร่ก็เจอเลยครับ ก็เดินนี่ก่อนก็ได้ กระโดดก็เลียไม่เร็ว อ่าฮะโอเค อันนี้ไม่ควรจอดตัดนะครับเชฟทำลายก็ทำลายที่นี่ แต่จริงๆแล้วเม็ดนี้ถ้าจะเดินต้องเดินนี้ก่อน เราดำเดินง่ายอ่ะรอดง่ายอ่ะค่ายากจังหวะมันเหมือนเลือกโจเซกิผิดอ่ะ เลือกโจเซกิผิดไปนิดนึง นี่ดำรอดอยู่แล้ว ตอนนี้มันไม่ไปต่ออีกอ่ะ ต้องต่อมาอีก ถ้าเขาต่อคุณก็ต่อเขาก็เปลี่ยนก็เชื่อมก็เดินก็เปลี่ยน ก็ตัดตะลิเชื่อม เชื่อมอ่ะก็เชื่อมก็เดินเนี่ยไม่น่าตายว่า ค่ายากอยู่แล้ว แต่ดำได้บ้านใหญ่ด้านเนี้ย แต่จริงๆมันจังหวะมันน่าจะดีกว่านี้ดำมันสามารถคลุกคลิกออกไปได้อยู่แล้ว จริงๆอาจจะไม่เชื่อมนี่อาจจะตัดธรรมดาอะไรเงี้ยตะลีออกไป อันนี้ต้องอ่านมาอันนี้ต้องอ่านมาแต่คิดว่าดำดีกว่า ขาวไม่ค่อยดีครับ อย่างเงี้ยต้องดูว่าฮาเน่ได้ไหม double ฮาเน่น่าจะดีกว่าอย่างนี้แล้ว ดูแปลกๆ อย่างนี้ขาวไม่แพ้แล้วหรอ ดำบ้านใหญ่อ่ะ อ่าฮะ อ๋อยอมขายตรงนี้ออกมา นี่แค่ปักเสือพอ ไม่มีอะไรตายแล้ว ก็ต่อลงได้ไม่ใช่หรอครับ คัดก็ กินขั้นบันไดแล้วอ๋อไม่ขั้นบันได
Review started.
เกมนี้ใครชนะเนี่ย ดูใกล้ๆกันดำชนะ9แต้ม ตรงนี้นะครับ สิ่งที่แต่งแรกนะ สิ่งแรกที่จะบอกคือดำตอนขาวเดินที่เนี่ย ขาวเนี่ย ท่าตรงนี้ยากมากเพราะว่าหนึ่งอ่ะเขาเดินกระโดดกระโดดออกมาล้ำหน้าเรา1 ก้าวการที่จะฆ่าตรงนี้ยาก คือในเวลักษณะนี้ตอนที่เราเดินจบรูปนี้เราต้องคิดแล้วว่าดำจะต้องเข้าแถวๆนี้เท่านั้น เข้าแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเขาจะต้องเข้าแน่ๆคุณต้องมีแผนรองรับถ้าคุณไม่มีแผนรองรับคุณต้องเลือกไม่เลือกโจเซกินี้ ถ้าเลือกโจเซกินี้แล้วไม่มีแผนการรองรับบริเวณตรงนี้เนี่ย ผิดร้ายแรง อย่างแรกนะครับสำหรับขาวเนาะสำหรับดำเนี่ยในเวลักษณะพวกนี้คือบางครั้งเดินลอดเลยดีกว่า พอเล่นเกมจริงมันเหมือนไหลไหลไปเรื่อยๆพยายามเดินให้มันลอดเคลียร์ครับ มันลอดไปเลยน่าจะดีกว่าเร็วกว่าลอดให้เร็วที่สุด เงี้ยต่อขึ้นมาก็พยายามต่อต่อต่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ สามก็คือจังหวะเนี้ยดำเสียเซนเต้พวกนี้เสียเซนเต้เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าย้อนจังหวะเวลากลับมาตอนที่เป็นสถานการณ์แบบนี้จริงๆดำกลับมาล้อมมุมดำน่าจะชนะง่ายกว่านี้ ดำล้อมมุมอะไรอย่างเงี้ยคือขาวก็น่าจะแพ้แล้วอะครับเพราะอะไรเพราะขาวมันมีทางเข้าอะเยอะมากดำสามารถเข้าทางด้านนี้ได้ดำสามารถไหลเข้ามาทางนี้ได้ แล้วตรงนี้สามารถเบียดได้อีกหรือตรงนี้ก็สามารถที่จะแหวกเข้ามาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นดำเดินล้อมมุมอ่ะขาวจะทำอะไรลำบากเพราะขาวทางเข้ามันน้อยนะครับทางเข้ามันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดำต้องเข้าใจคือดำเดินอย่างเงี้ยสุดท้ายอย่างเงี้ยเดินได้คุณเดินได้แต่คุณเสียมือนำอย่างเงี้ยไม่ดี เนี่ยกลายเป็นคุณเสียมือนำ ถูกปะนั้นถ้าคุณเดินแล้วอยู่ดีมาทำร้ายตัวเองไล่เพื่อมาทำร้ายตัวเองแล้วได้คะแนนเสียมือนำแล้วเขาเข้ามุมอย่างเงี้ยขาดทุนกับการที่คุณคิดง่ายๆคุณเดิน สมมุติประเมินรูปนี้แล้วกัน ออกมาเป็นเวนี้ ออกมาเป็นเวนี้แต้มเป็นไงสมมุติแต้มตอนนี้เนาะ สมมุติดำนำ47แต้มสมมุติเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกปิดธรรมดา โดยที่ไม่ต้องเข้า จะคิดว่ามันน่าจะชัวร์กว่าบ้านอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าเกมจริง 13แต้มคิดว่าดีกว่าครับดีกว่าเกมจริง เพราะว่าตอนที่เดินออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย เวอย่างเงี้ยได้ตอนที่เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยจับกิน มันทะลุเข้าไปแล้วมันรอดเมื่อกี้มันนับให้ไม่รอดอย่างเงี้ยไม่ได้ มันต้องนับให้รูปนี้ มันต้องนับให้รูปเนี้ย น่าจะดีกว่าเกมนี้ดำก็ดีกว่าอยู่ดีอ่ะเล่นง่ายดำเล่นง่าย ดำเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเล่นง่ายขาวก็ทำอะไรยากแล้ว ที่เหลือไม่มีอะไรครับมีอะไรถามเชิญครับ
ไม่มีครับ
โอเคไม้เจอกันวันจันทร์เนาะ